จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วคือตลาดการค้าชายแดนและจุดส่งออกสินค้าจากไทยสู่ตลาดอินโดจีนที่สำคัญแห่งหนึ่งของไทย ก่อนจะมีการระบาดของเชื้อโควิด -19 ที่นี่มีมูลค่าการค้าชายแดนมากกว่า 70,000 ล้านบาทต่อปี โดยมูลค่าการส่งออกมากกว่านำเข้าถึงเกือบ 50,000 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีเม็ดเงินจากการค้าขายและการท่องเที่ยวในตลาดชายแดนบ้านคลองลึกหรือตลาดโรงเกลือ ตลาดการค้าที่มีชื่อเสียงและมีสินค้าให้เลือกซื้อมากมาย แต่หลังจากการระบาดของเชื้อโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกบรรยากาศการค้าชายแดนของอำเภออรัญญประเทศก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน มูลค่าการค้าขายที่ลดลงจำนวนผู้ซื้อและนักท่องเที่ยวก็ลดลงตามไปด้วยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างหนัก จนในที่สุดด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในพื้นที่ ที่ได้ร่วมกันฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด สถานการณ์การค้าชายแดนของที่นี่จึงเริ่มดีขึ้น
ครับนี่คือบรรยากาศนะครับของรถบรรทุกสินค้าที่วิ่งเข้าออกผ่านด่านพรมแดนคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเห็นว่าบรรยากาศคึกคักเป็นอย่างยิ่งนะครับมีรถเข้าแถวต่อคิวเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวก็ชี้เห็นนะครับว่าบรรยากาศการค้าขายชายแดนระหว่างไทยกัมพูชานั้นยังคงคึกคักแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ครับ
ณสถานการณ์โควิดในอำเภออรัญญประเทศณปัจจุบันนะคะสถานการณ์ของเราเริ่มลดลงแล้วค่ะผู้ติดเชื้อโควิดนะคะที่เป็นคนไทยก็ประมาณยอดวันละ20กว่าคนถึง30กว่าคนค่ะซึ่งถือว่าเบาบางจากช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมามากค่ะ
แล้วเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เนี่ยรุดหน้าไปยังไงบ้างครับ
การฉีดวัคซีนเนี่ยของเราร่วมกับท่านสาธารณสุขอำเภอนะคะตามโรงพยาบาลต่างๆหรือรพ.สต.นะคะเรา walk in เดินเข้าไปฉีดวัคซีนได้เลยค่ะซึ่งช่วงนี้อยู่ระหว่างการฉีดเข็ม3และเข็ม4นะคะซึ่งครอบคลุมประชากรของอำเภออรัญเกือบทั่วทุกท่านแล้วค่ะโดยเฉพาะกลุ่ม ประชากรที่เดินทางเข้ามาหรือว่าอยู่ในประเทศไทยของเรานะคะเรารับฉีดวัคซีนได้ไม่จำกัดจำนวนค่ะ
แล้วมาตรการป้องกันโควิด -19 หลังจากนี้เราวางมาตรการยังไงบ้างครับ
ซึ่งมาตรการการควบคุมโรคโควิด -19 นะคะเรารับตรวจ ATK นะคะในเบื้องต้นนะคะแล้วก็มีโรงพยาบาลรองรับในการรักษาตัวแล้วก็การป้องกันก็คือตามมาตรการของสาธารณสุขนะคะการ ใส่หน้ากากอนามัยการฉีดพ่นเชื้อนะคะการฉีดเจลแอลกอฮอล์นะคะยังปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขครบทุกข้อครบทุกประเด็นค่ะซึ่งการแพร่ระบาดของเชื้อนะคะก็ลดลงมากแล้วก็เบาบางลงมากค่ะซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันก็ไม่ที่เป็นที่น่ากลัวสักเท่าไหร่นะคะซึ่งคาดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยโรค ติดต่อเนี่ยจะเป็นโรคประจำถิ่นหรือโรคท้องที่ที่ทุกคนสามารถเป็นได้แล้วก็รักษาได้เป็นโรคธรรมดาทั่วไปค่ะที่ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ค่ะ
ครับมาพูดถึงด่านคลองลึกบ้างปัจจุบันตรงด่านคลองลึกเนี่ยมีการเปิดปิดอะไรยังไงบ้างครับ
สำหรับด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราให้เฉพาะรถขนสินค้าเข้าออกนะคะส่วนประชาชนเข้าออกเรายังงดการเข้าออกนะคะซึ่งมาตรการการป้องกันตรงนี้เราก็มีหน่วย บูรณาการร่วมกันระหว่างทหารตำรวจไม่ว่าจะเป็นการปิดช่องทางธรรมชาติหรือว่าการเปิดพรมแดนนะคะซึ่งล่าสุดท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เดินทางมาเพื่อหารือการเปิดด่านพรมแดนบ้านหนองเอี่ยนนะคะซึ่งในต้นเดือนมีนานี้ก็จะประชุมหารือกับศุลกากรนะคะ ตรวจคนเข้าเมืองนะคะเพื่อที่จะหารือการเปิดด่านพรมแดนว่าทางกัมพูชามีความพร้อมมากแค่ไหนซึ่งณปัจจุบันประเทศไทยฝั่งไทยเรามีความพร้อมที่จะ ค้าขายเพื่อให้ความเป็นอยู่และเศรษฐกิจดีขึ้นมันเศรษฐกิจตอนนี้ถือว่าการทรุดตัวลงหนักมากค่ะเพราะว่าการค้าชายแดนเนี่ยเราปิดนะคะไม่ให้ประชาชนเดินเข้าออกระหว่างสองประเทศนะคะจะมีแต่รถบรรทุกสินค้าที่เข้าออกแล้วก็ควบคุมตามมาตรการควบคุมโรคดังนั้นการค้าชายแดนเนี่ยลดลงแทบจะเหลือเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากประมาณ 5-10% เท่านั้นเองนะคะจากเมื่อก่อนเนี่ยเราค้าขายแบบ 100% นะคะผู้คนจะพลุกพล่านไปมาตลอดแต่ขณะนี้เรานับจำนวนคันได้นะคะพี่น้องจากต่างจังหวัดที่จะมาตลาดโรงเกลือนะคะก็ไม่เดินทางกันเข้ามาเนื่องจากมีสถานที่อื่นท่องเที่ยวที่อาจจะไปได้ดีกว่านะคะซึ่งถ้าเกิดไม่มีการค้าชายแดนเนี่ยตลาดซบเซามากค่ะ
จริงๆแล้วตอนนี้ทางชายแดนเราเนี่ยพร้อมทุกอย่างท่านสามารถดูจากด้านหลังได้ฮะในการเข้าออกทุกวันเนี่ยรถมีการเข้าออกซึ่งทุกคนเนี่ยก็เห็นหมดแล้วว่าไม่เหตุการณ์ไม่มีอะไรหรอกครับทุกอย่างดีหมดนะครับทางท้องถิ่นเราเนี่ยทำอยู่แล้วท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านกงสุลท่านนายด่านเนี่ยฮะช่วยกันตลอดเวลามานะครับช่วยกันทำเพื่อเราป้องกันอยู่แล้วโรคนี้นะครับก็เยี่ยมเหงาเลยฮะเหลือไม่ถึง 10% นะจริงๆแล้วทุกวันเนี่ยจะมีคนทางเข้าออกไทยกัมพูชาไปมาหาสู่กันวันหนึ่งก็ร่วมหมื่นคนนะณวันนี้ไม่มีเหลือเลยนะฮะผมถึงบอกว่า ทางภาครัฐน่ะ ต้องรีบเร่งเพื่อช่วยกันดูแลตรงนี้หรือไม่ลองให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดสระแก้วพร้อมท่านผู้ว่าการจังหวัดของ กัมพูชา มาดูได้เลยครับซึ่งจริงแล้วเราสองฝ่ายเนี่ยเจรจากันตลอดพร้อมเลยฮะพร้อมตลอดครับลงเกลือนี่ 100% เลยครับกัมพูชาก็เกือบ 100% ทางชายแดนที่อรัญประเทศก็ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับทางสาธารณสุขเช็คกับสาธารณสุขได้ครับทุกอย่างพร้อมหมดนะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าให้พร้อมถึงขนาดไหน
แล้วเรื่องการนำเข้าแรงงานอย่างนี้แหละครับท่านครับ
ก็ยังติดขัดอยู่ครับเพราะค่าใช้จ่ายมันยังสูงอยู่เคยบอกหลายครั้งแล้วว่าทางเราต้องการแรงงานอยู่แล้วกัมพูชาต้องทำงานแล้วก็อยากได้คนงาน
สำหรับแรงงานที่มาตาม MOU นะคะผ่านกระทรวงแรงงานกระทรวงจัดหางานนะคะโดยสาธารณสุขเป็นผู้ที่ควบคุมมาตรการควบคุมโรคนะคะซึ่งตอนนี้เรารับเข้ามาวันละ100กว่ารายหรือ200กว่ารายตามจำนวนห้องพักที่เรามีอยู่ซึ่งเป็นสถานที่กักตัวนะคะซึ่งผ่านมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีอยู่2แห่งที่ถูกต้องนะคะคือที่สุวรรณภูมิและที่เดอะเบสนะคะซึ่งนำมาแล้วผ่านการคัดกรองจากกระทรวงสาธารณสุขผ่านการตรวจ ATK มีผลการฉีดวัคซีนแล้วนะคะสถานที่กักตัวของเรามีความพร้อมนะคะกักตัวจำนวน7วันและให้บริษัทที่ทำ MOU มารับแรงงานกลับไปถือว่าเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ครับหมายความว่าแรงงานที่จะเข้ามาทำงานอยู่ทั่วทั้งประเทศเนี่ยถ้ามาผ่านด่านตรงนี้ก็จะผ่านขั้นตอนการกักตัวการตรวจสอบอย่างเข้มข้นเลย
ถูกต้องค่ะคือต้องผ่านกับกระทรวงแรงงานของฝั่งกัมพูชาด้วยนะคะผ่านด่านกงสุลมาก่อนค่ะเอกสารจะต้องถูกครบถ้วนมี border pass มีเอกสารการรับรองการฉีดวัคซีนการควบคุมโรคมาเรียบร้อยค่ะไม่ใช่ว่าใครเดินมาแล้วเราจะรับเลยนะคะซึ่งต้องผ่านการทำ MOU กับบริษัทที่จะรับเราไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
ทางฝั่งไทยที่รับแรงงานเข้าไปดูแลตรงนี้ค่ะ
ครับร้านค้ากว่า 80% นะครับในตลาดโกลเด้นเกตโรงเกลืออรัญญประเทศนะครับก็กลับมาเปิดให้บริการแล้วครับสินค้าก็มีหลากหลายเสื้อผ้ารองเท้านาฬิกาแว่นตาและของใช้ที่จำเป็นนะครับทั้งมือหนึ่งและมือสองในราคาก็ตามแต่จะต่อรองกันแหละครับท่านผู้ชมครับที่สำคัญพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขามีการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มข้นนะครับมีการสวมหน้ากากอนามัยและเตรียมเจลแอลกอฮอล์ให้กับลูกค้าเพื่อสร้างความมั่นใจในการป้องกันโควิด -19 ครับ
บรรยากาศการค้าขายวันนี้ก็จะมีแต่รถขนส่งสินค้าเข้าออกนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปการจับจ่ายสินค้าก็ยังมีอยู่น้อยมากนะคะซึ่งตลาดของเราเนี่ยเปิดทั้งวันนะคะตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็นนะคะส่วนการคึกคักเนี่ยก็จะไปคึกคักช่วง 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะคะจะมีการจับจ่ายผลไม้เสื้อผ้าซึ่งเป็นตามภูมิอากาศที่อากาศไม่ร้อนมากนะคะจะมีคนไทยเดินจับจ่ายสินค้าหรือชาวกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยนะคะจับจ่ายสินค้ากันทั่วๆไปนะคะไม่มีประชาชนต่างจังหวัดมาเดินมาซื้อสินค้าเป็นจำนวนมากมายเหมือนเมื่อก่อนเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะแต่ภายใต้การดำเนินงานเราจะพยายามจะหามาตรการควบคุมโรคและเร่งการเปิดตลาดเพื่อให้เศรษฐกิจดีขึ้นสำหรับอำเภออรัญญประเทศค่ะ
แล้วความกังวลหรือการป้องกันการเกิดคลัสเตอร์ในตลาดโรงเกลือเราดำเนินการยังไงไปบ้างครับ
สำหรับการเกิดคลัสเตอร์ในตลาดโรงเกลือนะคะได้เกิดไปประมาณเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็สามารถควบคุมโรคได้โดยการฉีดวัคซีนครบนะคะ
ค่ะในส่วนของตลาดโรงเกลือนะคะตั้งแต่มีระบาดตั้งแต่ช่วงของกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็เราก็ได้มีการควบคุมป้องกันแล้วก็ แยกกักในกลุ่มที่ติดเชื้อแล้วก็มีการทำ bubble and seal หลังจากนั้นเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นนะคะเราก็เลยได้มีการเปิดกิจการของตลาดโรงเกลืออีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งตั้งแต่เปิดกิจการมาเนี่ย ยังไม่มีผู้ติดเชื้อที่โรงเกลือเลยนะคะซึ่งเราก็ได้มีการดำเนินการในเรื่องของวัคซีนนะคะให้วัคซีนผู้ที่อยู่โรงเกลือเนี่ย สูงถึง 98% นะคะแล้วก็มีการเฝ้าระวังนะคะถ้าเจอคนที่มีความเสี่ยงเราก็จะมีการตรวจหา ATK นะคะแล้วก็มีการให้มาตรการของผู้ที่ประกอบการในที่นี่เนี่ย ฉีดวัคซีนให้ครบแล้วก็ตรวจ ATK สม่ำเสมอนะคะแล้วก็มีมาตรการเรื่องของการใส่หน้ากากนะคะการใช้แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะเรื่องของการวัดไข้เป็นระยะระยะค่ะกรณีที่ไม่ว่าจะเป็นชาวกัมพูชาหรือคนไทยที่อยู่บริเวณของ ตลาดโรงเกลือเป็นที่สำคัญแล้วก็ภายในอำเภออรัญประเทศเนี่ยเพื่อเราจะได้ส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะเราก็มีการฉีดอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับเป็นความคิดด้วยกันของคณะทำงานนะระดับ ทั้งจังหวัดเลยนะครับในส่วนของฝ่ายปกครองสาธารณสุขตำรวจด้วยทหารด้วยแล้วก็ผู้ประกอบการในตลาดโรงเกลือด้วยนะครับมาประชุมร่วมกัน นะครับว่า ลงความเห็นว่าเราควรที่จะ มีการสกรีนบุคคลเข้าออกในพื้นที่เนี่ย ให้มากที่สุด นะครับแรกๆอาจจะมีปัญหานิดนึงคือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยยังไม่เข้าใจก็มานั่งอธิบายกันจนกระทั่งทุกฝ่ายเห็นพร้อมกันแล้วว่า จะต้องมีการดำเนินการด้วยวิธีการแบบนี้ถึงจะหยุดโควิดได้ นะครับก็ ลักษณะที่พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ด้านในอยู่แล้วเนี่ยก็ ใช้ชีวิตตามปกติไปนะครับค้าขายอาจจะเป็นการค้าขายที่เงียบเหงาลงไปนะครับแต่พ่อค้าแม่ค้าก็ยินดี ที่จะ ดำเนินการหรือดำรงชีวิตตามมาตรการนี้นะครับคนใน ไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้าถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆก็คือให้ไปนัดเจอในจุดที่ทางส่วนราชการจัดไว้ให้ก็คือนอกพื้นที่โรงเกลือด้านนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งอาหาร ส่งสินค้ามาขายอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นการห้ามเด็ดขาด แล้วก็เชื่อมั่นว่าได้ผล เพราะระยะเวลาที่ดำเนินโครงการแบบนี้มาเกือบ2 เดือนเนี่ย ยอดผู้ป่วยเนี่ยลดลง นะครับและช่วงระหว่างที่ปิดพื้นที่เนี่ยห้ามเข้าออกเนี่ยก็จะมีหน่วยงานของสาธารณสุขสสจ.เข้า มาสกรีน คือตรวจสุ่มตรวจ ทุกร้าน ทุกคนในนี้ ถ้าพบก็เอาไปรักษาตามขั้นตอน นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องโควิดเนี่ยณปัจจุบันนี้ของโรงเกลือเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในระดับของความปลอดภัยแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องไม่ประมาทด้วยนะครับท่านที่มาเที่ยว พอท่านทราบข่าวว่าที่นี่ปริมาณการติดเชื้อโควิดลดลงแล้วเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามันจะขาดไปซะทีเดียวนะครับท่านที่มาเที่ยวตลาดโรงเกลือก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งว่าการแพร่กระจายของเชื้อเนี่ยลดลงไปอย่างมากแล้ว แทบจะปกติแล้วล่ะแต่ว่าท่านที่มาก็คือต้องดูแลตัวเองด้วยห่วงใยสุขภาพตัวเองด้วยนะครับใส่แมสมีเจลมีแอลกอฮอล์ ดูแลตัวเองไปด้วยครับควบคู่กันไป นะครับ
คือทางภาครัฐแล้วก็ทางภาคเอกชนรวมถึงบริษัทขนส่งต่างๆเนี่ย ทุกส่วนเลยครับที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายออนไลน์ มีการตื่นตัวในเรื่องนี้มากเลยผมพบเจอว่าผู้ประกอบการชาวกัมพูชานะครับหรือว่าชาวไทยก็แล้วแต่เนี่ย ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลรักษา ความปลอดภัยในเรื่องของโควิดมากทางภาครัฐยื่นนโยบายอะไรลงมาเนี่ยผู้ประกอบการดำเนินการติดต่อตามทันทีเลยนอกจากนี้ทางผู้ ทำธุรกิจขนส่งเช่นเดียวกับผมนะครับตัวผมเองด้วยแล้วก็ผู้ทำธุรกิจขนส่งเจ้าอื่นๆด้วยนอกจาก จะป้องกันในด้านของตนเองแล้วเนี่ยก็ยังที่จะ เพิ่มวิธีการต่างๆเพื่อที่จะเอาไว้ทำการช่วยสนับสนุนให้สอดคล้องตามนโยบายต่างๆของทางภาครัฐด้วยล่าสุดก็คือมีการเว้นระยะห่างโดยการทิ้งวัตถุนะทิ้งของที่ต้องการส่งเอาไว้เนี่ยให้กับทางบริษัทขนส่งเนี่ยเข้ามาเข้ารับโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องสัมผัสตัวตน กันมากยิ่งขึ้นรวมถึงการไปออกันหน้าร้านหรือการต่อแถวกันยาวๆที่หน้าร้านหรือหน้าบริษัทเนี่ยจะตอนนี้แทบไม่มีแล้วครับลักษณะจะเป็นการบริษัทขนส่งจะวิ่งเข้ารับมากกว่า
ค้าขายมา8 ปีแล้วค่ะ ขายผ้าเช็ดตัวแล้วก็ของเด็กน้อยค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะตอนนี้มันก็กระทบไปอยู่ค่ะแต่ตอนนี้เริ่มฟื้นตัวกลับมาแล้วเพราะว่าทุกคนก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็ไม่กลัวแล้วค่ะตัวหนูจะปรับตัวมัน เอาสินค้าลงเยอะกว่าเดิมนิดหน่อยมันเสียตังค์เยอะกว่าเดิมนิดหน่อยเหมือนเมื่อก่อนไม่ต้องลงทุนมากแต่ตอนนี้ต้องลงทุนเยอะกว่าเดิมนิดหน่อยค่ะมาในตอนนี้อยู่ตลาดฉีดวัคซีนทุกคนหมดแล้วแล้วก็ที่ร้านก็มีเจลล้างมืออะไรด้วยก่อนจะลูกค้าเข้าที่ร้านก็มีเจลล้างมือล้างทุกคนเสร็จแล้วก่อนเข้าร้านจ้ะก่อนจะเข้าร้านอันนี้เขาก็ป้องกันตรงตลาดนี่ป้องกันอย่างดีเลยค่ะเหมือนกันตอนนี้คนติดโควิดเริ่มน้อยขึ้นแล้วค่ะไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ฉีดครบครอบคลุมเกือบ 100% แล้วค่ะส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นแรงงานที่อาจจะเป็นแรงงานที่เข้าออกทางช่องทางธรรมชาติซึ่งเราควบคุมอย่างเข้มงวดนะคะซึ่งทุกครั้งที่มีการ คิดว่าตัวเองจะติดเชื้อเนี่ยแล้วก็มีการตรวจ ATK นะคะ วัดอุณหภูมินะคะเพื่อป้องกันการเบื้องต้นซึ่งชาวตลาดโรงเกลือพ่อค้าแม่ค้าให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะเพื่อที่จะให้การเปิดตลาดของเรามีการค้าที่ดีขึ้นค่ะเราไม่ได้ติดขัดในประเด็นที่ว่าชาวกัมพูชาหรือชาวไทยไม่ได้ให้ความร่วมมือทุกคนให้ความร่วมมือและให้ความสนใจกับการดูแลตัวเองเพื่อจะให้เศรษฐกิจของเราดีขึ้นค่ะคือข้อแนะนำในการจับจ่ายซื้อสินค้านะคะตอนนี้เราก็ต้องดูแลตัวเองจากจุดเริ่มต้นก่อนนะคะมาตรการควบคุมโรคเริ่มจากตัวเราเองนะคะไปสู่บุคคลข้างเคียงนะคะถ้าเราปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคมากเท่าไหร่โรคก็จะไม่แพร่ระบาดมากเท่านั้นตลาดของเราก็จะเปิดกว้างขึ้นนะคะดังนั้นขอให้ทุกคนดูแลตัวเองเพื่อเศรษฐกิจของเราที่จะดีขึ้นในอนาคตค่ะ
ลูกค้าทุกคนมาเที่ยวตลาดลองเกลือเพราะว่าตลาดลองเกลือมีสินค้าเยอะมากมายเลยค่ะมีเยอะกว่าคนทุกทีเลยค่ะตรงนี้จะมีของสินค้า เด่นๆกว่าคนที่อื่นเลยค่ะรองเท้าเบอร์2ผ้าเช็ดตัวผ้าห่มอะไรผ้าปูที่นอนอะไรมีทุกอย่างเลยค่ะอะไรก็มีตรงนี้จะมีสินค้าเยอะมากมายเลย
ก็กรณีถ้าท่านจะเดินทางมาที่ตลาดลงเกลือนะคะก็ให้มั่นใจนะคะว่าที่ตลาดลงเกลือเราก็มีมาตรการรองรับนะคะโดยเฉพาะเรื่องวัคซีนนะคะเรื่องวัคซีนเรื่องของสถานที่เรื่องการเฝ้าระวังนะคะเรามีทีมที่ดูแลอยู่ส่วนตัวท่านที่จะเดินทางมาก็ปฏิบัติในเรื่องของการสวมหน้ากากการมีแอลกอฮอล์พกติดตัวนะคะการล้างมือบ่อยๆนะคะการรับประทานอาหารสุกนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสุขวิทยาส่วนบุคคลซึ่งท่านสามารถใช้ในทุกสถานการณ์โควิดได้ทุกที่นะคะแม้แต่โรงเกลือเองค่ะ
การระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าในตลาดโรงเกลือลดน้อยลงพ่อค้าแม่ค้าจึงต้องปรับตัวไปขายสินค้าออนไลน์กันมากขึ้น และดูเหมือนนี่จะเป็นทางออกของปัญหาของพ่อค้าแม่ค้าตลาดโรงเกลือเพราะด้วยสินค้าที่มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งหรือมือสอง บวกกับข้อดีที่ไม่ต้องมาเดินเลือกซื้อสินค้าให้เสี่ยงกับการติดโควิดส่งผลให้ยอดขายสินค้าเพิ่มสูงขึ้น
ผลกระทบจากโควิด -19 ครับส่งผลให้มีประชาชนนั้นเดินทางมาซื้อสินค้าที่ตลาดโรงเกลือลดน้อยลง พ่อค้าแม่ค้าในตลาดโรงเกลือก็เลยมีการปรับตัวขายของออนไลน์กันมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้ยอดส่งสินค้าออนไลน์เพิ่มสูงขึ้นหลายเท่าตัว และนี่ก็คือการปรับตัวของพ่อค้าแม่ค้าตลาดโรงเกลือรับมือกับโควิด -19 ครับ
ตอนนั้นพยายามหาช่องทางที่มันตลาดให้กว้างขึ้นครับจะได้กระจายสินค้าได้กว้างขึ้น ก็เลยตัดสินใจ ทำเป็นเพจครับ แล้วก็ ยอดขายก็ดีขึ้นด้วยเพราะว่ามันเจาะจงถึง ลูกค้าได้หลายประเภทแล้วก็หลายที่ด้วยครับ ข้อดีของการค้าขายในออนไลน์มันดีตรงที่ว่า อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับก็คือ ตลาด การตลาดของเราเนี่ย สินค้านำออกเนี่ยมันจะกว้าง มันจะกว้างกว่ามันเจาะจงเป้าหมายได้หลายพื้นที่ ก็คือ ลูกค้าอยู่หลายพื้นที่ก็คือสามารถสั่งสินค้าได้ไม่จำเป็นต้องมาถึงหน้าร้าน อันนี้มันดีตรงนี้ครับ หลังจากโควิดระบาดนะครับก็คือ มันทำให้ ลูกค้าไม่สามารถมาเที่ยวซื้อมาในตลาดได้ก็ แม่ค้าพ่อค้า ในตลาดทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชาเนี่ย ก็เลย แก้แล้วก็หาวิธีในการค้าขายเปลี่ยนจากขายหน้าร้านไปเป็นขายในออนไลน์มากขึ้นครับตอนนี้ก็เป็น ที่สังเกตได้เลยครับ
คือในช่วงแรกๆยอดจะมีการตกลงครับตามสถานการณ์เลยก็คือทุกคนช็อกกันหมดเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวกันเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวทางผู้ประกอบการเองทางตัวตลาดทางตัวผู้ซื้อรวมถึงพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้การค้าขายเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบของการค้าขายหน้าร้านไปสู่โลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นทำให้ธุรกิจเนี่ยยังพอไปกันต่อได้ครับแล้วตอนนี้ค่อยๆค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยจากธุรกิจขนส่งที่ผมจับดำเนินการอยู่ถ้าเอาช่วงแรกๆเลยที่มีปัญหามาจนถึงตอนปัจจุบันเนี่ย ยอดอัตราการเติบโตจะอยู่ที่ประมาณเกือบเท่าตัวแล้วเกือบเท่าตัวแล้วถ้านับยอดส่งออนไลน์นะครับก็จะเติบโตขึ้นค่อนข้างมากครับใช่ครับผมต้องแจ้งอย่างนี้ว่าพฤติกรรมผู้ซื้อที่เข้ามาในตลาดเนี่ยจะเปลี่ยนจากการซื้อเพื่อบริโภคเองเนี่ยมาทำการซื้อเพื่อนำไปทำธุรกิจต่อมากยิ่งขึ้นทำให้ผู้ประกอบการที่เข้ามา ดูแลในพื้นที่เนี่ยแทนที่จะซื้อไว้ใช้เองละเขา มาดูสินค้าเพื่อคัดเลือกสินค้าเนี่ยเอาไปทำการดูแลในเรื่องของช่องทางจำหน่ายของตนเองมากยิ่งขึ้นและทีนี้ทางผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของผู้ซื้อหรือทางร้านค้าที่ตลาดโรงเกลือเองหรือที่ตลาดโกลเด้นเกตเองก็ตามนะครับก็มีการปรับตัวตามสถานการณ์ด้วยจากการที่ขายปลีกให้กับผู้ซื้อรายย่อยก็กลายเป็นขายส่งให้กับผู้ซื้อรายใหญ่หรือมีลักษณะของการเป็นผู้ค้าตัวแทน มากยิ่งขึ้นครับซึ่งตรงนี้ถือเป็นโอกาสใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในตลาดแห่งนี้
โควิด -19 ส่งผลต่อเศรษฐกิจชายแดนในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว แต่ด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายทั้งการระดมฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับประชาชนในพื้นที่ การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดและการปรับตัวของพ่อค้าแม่ค้าตลาดโรงเกลือ ส่งผลให้วันนี้ทุกฝ่ายมีความเชื่อมั่นว่า เศรษฐกิจการค้าชายแดนในอำเภออรัญญประเทศกำลังจะกลับมาคึกคักเหมือนเดิม
และนี่ก็คือภาพรวมนะครับของอำเภออรัญญประเทศในการรับมือกับเชื้อโควิด -19 ซึ่งก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าเราก็ต้องอยู่กับเชื้อโควิด -19 ไปอีกนาน และต้องอยู่อย่างปลอดภัยด้วยนะครับภายใต้มาตรการ Universal Prevention COVID Free Setting ที่เข้มข้น เพื่อการค้าชายแดนการค้าในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศนั้นกลับมาคึกคักเหมือนเดิมกลับมาพบกับรอบภูมิภาคได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ